พะเยา วัดเชียงทอง จัดรำลึก 50 ปี มิตรชัยบัญชา เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ที่สะสมเรื่องราวของมิตรชัยบัญชา จัดกิจกรรมรำลึกถึงมิตรชัยบัญชา ครบรอบการเสียชีวิต 50 ปี อย่างยิ่งใหญ่ โดยได้นำสิ่งของสะสม ซึ่งเป็นทั้งโปรแกรมหนัง แผ่นปิดประกาศหนัง รูปภาพ นิตยสาร ภาพยนตร์ ที่เป็นผลงานของมิตรชัยบัญชา ที่สะสมไว้มากกว่า 100 เรื่อง รวมทั้งของสะสมที่เป็นการบอกเล่าชีวิตของมิตรชัยบัญชา มากกว่า 1,000 ชิ้น มาแสดงในงานรำลึกถึงมิตรชัยบัญชา ครบรอบการเสียชีวิต 50 ปี เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และศึกษา การนำภาพยนตร์ผลงานมิตรชัยบัญชา นำมาจัดฉายในลักษณะเป็นภาพยนตร์กลางแปลงแบบย้อนยุค ตลอดจนถึงนิทรรศการที่ประกอบด้วยโปรแกรมภาพยนตร์ แผ่นปิดประกาศหนัง รูปภาพ นิตยสาร และของสะสมอีกหลายอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับมิตรชัยบัญชา ถูกนำมาจัดแสดงภายในบริเวณวัดเชียงทอง ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา หลังพระครูไพจิตรธรรมพร เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง ได้ทำการสะสมไว้ และจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ของมิตรชัยบัญชา ภายในบริเวณวัด ในวันที่ 8 และ 9 ตุลาคม ในปีนี้ ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเสียชีวิตของมิตรชัยบัญชา ครบรอบ 50 ปี ซึ่งปีนี้ได้ดำเนินกิจกรรมรำลึกถึงมิตรชัยบัญชาอย่างยิ่งใหญ่ และถือว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมิตรชัยบัญชาไว้ หลากหลายและจำนวนมาก โดยพระครูไพจิตรธรรมพรเล่าว่าตนเองนั้นมีความประทับใจในพระเอกมิตรชัยบัญชาตั้งแต่ตนเองยังเป็นเด็ก และได้ติดตามผลงานมาโดยตลอด ถึงแม้จะไม่อยู่ในช่วงยุคของมิตรชัยบัญชา แต่ก็ได้ดูผลงานแล้วรู้สึกประทับใจ จึงได้ทำการสะสมสิ่งของต่างๆ ของมิตรชัยบัญชา ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกในใจ และด้วยความที่มีความเป็นพระเอกรูปหล่อตามแบบฉบับของคนไทยโดยแท้จริง จึงได้สะสมสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมิตรชัยบัญชามาโดยตลอด ทั้งที่เป็นโปรแกรมหนัง แผ่นปิดประกาศหนัง หนังสือ นิตยสาร รูปภาพ และภาพยนตร์ ซึ่งมีการสะสมไว้ เช่นโปรแกรมหนังแผ่นปิดประกาศนั้น ก็จะมีของมิตรชัยบัญชา ที่เป็นของดั้งเดิมมากกว่า 100 เรื่อง และเป็นผลงานของมิตรชัยบัญชา ที่ไปแสดงหนังในที่ต่างๆ รวมแล้วได้ทำการสะสมไว้ รวมแล้วมากกว่า 1,000 ชิ้น ซึ่งในปีนี้เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของมิตรชัยบัญชาครบรอบ 50 ปี จึงได้นำของสะสมต่างๆ มาแสดงนิทรรศการรวมทั้งจัดฉายภาพยนตร์ให้กับผู้คนได้รำลึกถึงอดีต และในปีนี้ถือว่าได้จัดให้มีการรำลึกอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งในห้วงวันที่ 8 และ 9 ตุลาคม ก็มีกิจกรรมทั้งการทำบุญครบรอบการเสียชีวิตมิตรชัยบัญชาแบบล้านนา รวมทั้งได้มีการจัดนิทรรศการ รวมทั้งนำหนังกลางแปลงเป็นผลงานของมิตรชัยบัญชามาจัดฉายท่ามกลางบรรยากาศย้อนยุคหนังกลางแปลงให้ชาวบ้านได้มีโอกาสสัมผัสการชมภาพยนตร์ในยุคก่อนและในแต่ละวันท่านสามารถที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำที่วัดเชียงทองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองทีมข่าวอสมทพะเยา รายงาน
พี่ไม่เชื่อหรอกว่าต้นกวางจะลืมพี่ได้ง่ายๆนะ
โอมาสเกเตียมาแล้ว
อ่าฮะเป็นไงบ้างลุงชีพ